ความทุกข์เกิดจากความอยากของเรา นี่เราก็จะรู้จักวิธีใช้ปัญญาว่าความทุกข์ของเราเกิดจากความอยากกับสิ่งที่เราควบคุมบังคับไม่ได้ เมื่อควบคุมบังคับไม่ได้ก็อย่าไปควบคุมบังคับมันปล่อยมันไปตามเรื่องของมันอะไรจะเกิดก็เกิด แล้วใจก็จะไม่ทุกข์แม้ร่างกายจะเจ็บไข้ได้ป่วยขนาดไหนก็ไม่ทุกข์แม้ร่างกายจะตายก็ไม่ทุกข์เพราะใจไม่มีความอยากให้มันไม่เจ็บไม่ตาย เพราะรู้ว่าห้ามมันไม่ได้ อันนี้แหละคือสิ่งที่จะเป็นตัวที่ทำให้ความทุกข์ทั้งหลายหายหมดสิ้นไปคือหายด้วยปัญญา เห็นว่าทุกอย่างในโลกนี้เป็นสิ่งที่เราไปควบคุมบังคับไม่ได้ มันจะเกิดมันก็ต้องเกิดมันจะดับก็ต้องดับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเฉยๆไว้อย่าไปอยากกับมันเท่านั้นเองใจของเราก็จะไม่ทุกข์ นี่แหละคือสิ่งที่พวกเรา ทุกคนสามารถปฏิบัติกันได้